วันนี้เจอกับช่องผมเหมือนเดิมครับหนานซิ่งหนุ่มเหนือฮะมาผ่อสาวฝนสาวลูกสองย่างไก่นะ โชว์นะครับ โชว์นะครับ นี่ครับ นี่ครับ สาวฝนเฮาเองครับ ใครสนใจไก่ย่างร้านสาวฝนครับ มีโปรโมชั่นใหม่ครับ ซื้อไก่ย่างแถมไม้ครับ
แถมไม้
เออครับ แถมไม้ครับ นี่ครับ ไก่ย่างไม้ละ 10 บาท ไส้กรอกครึ่งลูก 5 บาท เอาบ่ใจ้ป่ะครับ
ครึ่งลูก 5 บาทแล้ว
เออ ขายป่ะครับ ครึ่งลูกครับ ผมจะซื้อ
ขาย
โอ้ สาวฝนช่วงนี้ปิดร้านไปเพราะอย่างครับ
ไม่สบายค่ะ
เป็นอย่างครับ โควิดป่ะ
เป็นโควิด
อ๋อ หายดีแล้วยังครับ เดี๋ยวขยับก่อน เออ
หายดีแล้ว
เหรอครับ นี่ย่างอย่างครับวันนี้ครับ
มีคอ มีหนัง มีตูด
หาคอหนังไก่ตูดไหล่มีไหมครับ
มีไก่เนาะ
เออครับ อ๋อ นี่ครับ ปี้บ่าวมันก็มาเฝ้านะครับ นี่ครับ อันนี้ครับ ยกมาโชว์ FC นะครับ นี่ครับ
ไส้กรอก
ไส้กรอก ไส้กรอกข้าวเน่าๆ อ๋อ หวานๆ ครับ
มันมีเน่า
นี่ครับ นี่ครับ ลูกบ่าวมันก็ห่วงครับ คุณครับ ไอ้คนล่าป่ะครับ
ครับ คนล่า
นี่ครับ มาผ่อชื่นชมสาวฝนย่างไส้กรอกนะครับ ก๋านย่างต้องม้วนป่ะครับ
ม้วนค่ะ
เจื้อกนี่ใจ๊เจื้อกครับ เอ็นตกปากป่ะครับ
เอ้ย เอ็นตกปากบ่ได้
โอ้ เอาละครับ ควันไฟขึ้นโห่แล้วครับ ร้านสาวฝนครับ ซื้อไก่ย่างแถมไม้นะครับ ใครมาเชิญได้เลยครับ แถมถุงยางด้วย
ถุงยางไง ถุงยางอนามัยหรือว่าถุง
อ๋อ ถุงยางอนามัยบ่เอาครับ เดี๋ยวปี้เขาแจกครับ ถุงยางหิ้วครับ นี่ครับ ถุงอี้ครับ ถุงยางอนามัยบ่ปลอดภัยครับ นี่ครับ กะหล่ำ กะหล่ำข้างห้วยครับ เจนปี้บ่าวไปลกมาครับ
เอาไหนไหนกะหล่ำข้างห้วย
นี่ครับ โอ้ ผ่อใกล้ๆ เราพี่ลี่เหมือนกันครับ สาวฝนนะครับ เราตอนอัดยูทูบครับ นี่ครับ วันนี้ย่างกี่ไม้ครับ
20 กว่าไม้
โอ้ ว่าจะมาจีบสาวฝนกับปี้บ่าวก็มาเฝ้าครับ จีบบ่ได้ครับ 20 กว่าไม้นี่สาวกว่าไม้นะครับ ภาษาเหนือของสาวครับ
สาวกว่าไม้
ครับ สาวฝนครับ แล้วสาวฝนได้ไปแม่พูป่ะครับ
ไปนะคะ
ว่า อ๋อ บ้านแม่พูนี่มีใครอยู่อะครับ
มี
มีใครบ้างครับ
มีป้อ มีแม่
อ๋อ คุณพ่อ คุณแม่ คุณน้องยังอยู่ป่ะครับ
อยู่จ้า
โอ้ สาวฝนนี่บ่ธรรมดานะครับเนี่ย อาชีพเขาคือย่างไก่อย่างเดียวครับ ย่างไก่กับไส้กรอกครับ ไอ้อย่างหลังคารถอันวะเนี่ย นี่ครับ สาวฝนก็ย่างครับ นี่ครับ โอ้ อันนี้ไฟลุกเขาต้องเอาน้ำหดตลอดป่ะครับ ถ้าเอาขี้เถ้าใส่ โอ้ แล้วไปแต่งลูกค้าอย่างนั้นเหรอครับ
ก่อนมันจะแตก
อ๋อ ก่อนมันระเบิดป่ะครับ อ๋อ มันมีสูตรก๋านย่างป่ะครับ ป้าติ๋มครับ ป้าติ๋มมาซื้อไก่ย่างเนี่ยครับ
เข้าไปแล้ว อิ่ม
โอ้ แย่อยู่ อุตส่าห์ของลูกค้าครับ แล้วเจ้าบอมมาไหนครับ
ไปโรงเรียนค่ะ
อ๋อ นี่ครับ ปิดแมสแล้วครับ ปิดแมสแล้วครับ วืบครับ นี่ครับ ปิดแมสยังเหลือความงามน้อยนะครับ ถ้าบ่ปิดได้ผ่อบ่ได้เลยครับ นี่ครับ มันตกซ่าๆ เลยครับ เอา กระจายหดครับ นี่ครับ เอาตูดมันย่างหน่อยสิครับ
เดี๋ยวมัน ตูดมันเป๋นมันค่ะ
นี่ครับ ลูกค้ามาแล้วครับ อ๋อ อันนี้แม่มาแล้วครับ แม่มาแล้วครับ ครับ อยากออกกล้องครับ เจ๊กุ้งอยากออกกล้องครับ ไปพูดแล้วครับ นี่ครับ เขาย่างตอนกี่โมงถึงกี่โมงครับ
วันนี้ย่างช่วงบ่ายโมง
ถึงกี่โมงครับ
หมดตอนไหนก็ปิดตอนนั้น
ถ้าหมด 4 ทุ่มก็ปิด 4 ทุ่ม
ปิด 4 ทุ่ม
ถ้าหมดตี 1 ก็ปิดตี 1 อ๋อ เอาว่ากันไปครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็มาอุดหนุนไก่ย่างหน้าอก ไก่ย่างงามๆ ของน้องสาวฝนได้นะครับ นี่ครับ ตามสโลแกน ซื้อไก่ย่างแถมไม้ครับ
กับถุง
ครับ ถุงครับ มีทั้งไส้กรอกข้าว ไส้กรอกวุ้นเส้นครับ เกิ่งแก่นก็ขายครับ 5 บาท
แล้วเห็นเกิ่งแก่นขายเท่าไหร่
เกิ่งแก่นเจ้าของเก็บไว้กิ๋นเองก้า
กำไรอยู่น่ะ
กำไรอยู่ตี้เฮากิ๋นครับ โอเคครับ สวัสดีครับ